ธรรมะธรรมจักรกึ่งพุทธกาลบทที่ห้าสิบห้า ในเช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ มหาวิชชาลัยธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า ได้น้อมจิตขึ้นเข้าเฝ้า นอบน้อมต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไปดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก ปรารถนาจะขอเฝ้าทูลถามและฟังธรรม ในสิ่งที่เป็นเหตุเป็นปัจจัย ค้ำหนุน ให้ดวงจิตทั้งหลายสามารถ บรรลุธรรมได้ ในบทต่อไปนะเจ้าค่ะ ธรรมในบทนี้ มีอะไรบ้างหรือเจ้าคะ ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมนั้น ให้ลูกได้ฟัง ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วละพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ถ้าอย่างนั้น ลูกก็จงทำจิตให้สบาย ทำใจให้ว่าง ให้ทรงสภาวะ แห่งความเป็นกลาง ให้จิตของลูกนั้นเบาสบาย จนก่อให้เกิดพลังของจิตตั้งมั่น ทำให้จิตของลูก สามารถที่จะมีพลังมากพอที่จะพิจารณาธรรม ตามเสียงธรรมที่ได้ยินได้ฟัง ดังต่อไปนี้นะพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ลูกเอ๋ย ธรรมในบทนี้ก็จะกล่าวถึง สิ่งที่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัย ค้ำหนุนการบรรลุธรรมได้ ด้วยการ ให้พิจารณาถึงเรื่องของ อิทธิบาทสี่ หรือว่า สิ่งที่เป็นเหตุเป็นปัจจัย ค้ำหนุนความสำเร็จ คือเครื่องช่วย ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ตั้งใจจะทำ แล้วก็จะกล่าวถึงความเพียรใหญ่ อีกสี่ ซึ่งก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัย ค้ำหนุนทำให้ ลูกทั้งหลายนั้นสามารถ ที่จะเข้าสู่การบรรลุธรรมได้หากลูกมีสิ่งเหล่านี้ มีอยู่ในตน และทำให้เกิดขึ้นทำให้ชัดเจน ลูกนั้นก็ย่อมจะมี ความสำเร็จก่อเกิดขึ้น และเข้าสู่การบรรลุธรรมได้เป็นแน่แท้ ซึ่งอิทธิบาทสี่ ก็คือ ลูกทั้งหลายนั้น จะต้องมีความตั้งมั่นตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติฝึกฝนตน อยู่ในธรรม ประการที่หนึ่งนี้ คือการมีความพอใจ ในสิ่งที่ลูกนั้นทำเช่นว่า ลูกมีความปรารถนา พอใจ ที่จะ เข้าสู่พระนิพพาน เพื่อที่จะได้ พ้นจากความทุกข์เอียงถาวรแท้จริง ลูกจะต้องมีความพอใจในสิ่งนี้ และจะต้องมีความรู้สึกนี้อย่างแรงกล้า คือมีความปรารถนาจะไปสู่พระนิพพานแน่นอน อย่างตั้งมั่นตั้งใจ ไม่มี อะไรที่จะ ทำให้ลูกรู้สึกหวั่นไหวต่อ ความรู้สึกในการ พอใจในการที่จะไปสู่ พระนิพพานนี้เลย ไม่ว่าลูกจะต้องเจอกับ อุปสรรคปัญหา หรือความทุกข์ยากลำบากเพียงใดก็ตาม ลูกก็ยังคงยืนหยัด อยู่ในความพอใจที่จะไปให้ถึง พระนิพพานอยู่เช่นนี้เป็นต้น และลูกนั้น ก็จะต้องมีธรรมประการที่สอง ประกอบขึ้นมาคือ การมีความเพียร ลูกจะต้องมีความเพียรพยายามที่จะฝึกฝนตน อยู่บนเส้นทางแห่งมรรคแปด คือศีลธรรมสมาธิและปัญญา ขัดเกลาเจริญใน จิตกายและใจของตนเอง ให้จิต นั้นแยกออกจากกายจากกิเลสจากกรรม พิจารณา อยู่เสมอ ให้ก่อเกิด การรู้แจ้งเข้าใจตามความเป็นจริง ในกายในจิตในตัวตนของเรานี้ จะต้องตั้งใจ เพียรพยายามฝึกฝนตน ให้เจริญขึ้น ให้เป็นไปในทางที่ดีขึ้น และฝึกฝน ลดละสิ่งที่ไม่ดี ทั้งหลายให้มันค่อยๆ หมดไปหายไปจากเรา เช่นนี้เป็นต้นลูก ต่อไปทำในประการที่สาม ลูกจะต้องมีจิตจดจ่อตั้งมั่น คือมุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งนั้นเรื่องนั้น เช่นว่าลูกรู้อยู่แล้วว่า ความปรารถนาของเรา ก็คือการปรารถนา ที่จะเข้าสู่พระนิพพานปรารถนาพ้นทุกข์อย่างถาวร ลูกก็จะต้อง มีจิตจดจ่อตั้งมั่น ในหนทางเส้นทางแห่งการประพฤติปฏิบัติ ในการฝึกฝนขัดเกลาเจรไนตน เพื่อที่จะค่อยๆดำเนินไปสู่พระนิพพาน ทีละย่างก้าว ค่อยๆขยับเข้าไปด้วยการฝึกฝนตนทีละนิดทีละหน่อย จนใกล้พระนิพพานขึ้นเรื่อยๆจะต้องมีจิตจดจ่อตั้งมั่น ถึงสภาวะแห่งพระนิพพานที่เป็นความหลุดพ้นนั้น ลูกนั้นจะต้อง รู้เป้าหมายที่ชัดเจนของตนเอง จะต้องมีความเพียรพยายามที่จะทำให้ถึงเป้าหมาย จะต้องมีจิตจดจ่อตั้งมั่น กับเป้าหมายของตนเองกับเส้นทางที่ตนเองนั้นดำเนินอยู่ เช่นนี้เป็นต้นลูกเอ๋ย ต่อไปทำในประการที่สี่ และลูกนั้นจะต้องมีการ ใช้ปัญญาตรวจดูให้รอบคอบ ในสิ่งที่เรานั้นดำเนินมาแล้วถูกต้องหรือเปล่า ทำให้กิเลสตัณหา ของเราเบาบางลงบ้างแล้วหรือยัง ทำให้ปัญญาของเราแจ่มแจ้งขึ้นหรือเปล่า ความเปลี่ยนแปลงในตัวของเรามีมากน้อยเพียงใด ควรที่จะมีปัญญาพิจารณาตรึกตรองเช่นนี้อย่างนี้ ให้รู้ให้เข้าใจในสิ่งที่ทำที่ดำเนินมา และควรที่จะพิจารณาถึงสิ่งที่ตนกำลังทำอยู่ และกำลังจะทำต่อไปให้รอบคอบ รู้เหตุรู้ผลของสิ่งที่ทำรู้เข้าใจ ตามสภาวะแห่งความเป็นจริง เห็น เห็นว่าตนเองนั้นสามารถดำเนิน ทีละย่างก้าวใกล้เข้าสู่นิพพานขึ้นเรื่อยๆเห็นว่าตนนั้นมีความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆละกิเลสคือความหลง ความรักความโลภและความโกรธนั้น จนเบาบางลงไปเรื่อยๆแล้ว นั่นคือการเห็นผลของการปฏิบัติ แสดงว่าลูกนั้นดำเนินมาถูกทางแล้วเช่นนี้เป็นต้นลูกเอ๋ย พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย และเมื่อลูกนั้น มีอิทธิบาทสี่นี้จนครบแล้ว ลูกได้พิจารณาแล้วว่าการที่ลูกนั้น มีความพอใจในพระนิพพานในการหลุดพ้น ตั้งมั่นดีแล้วมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจน แน่นอนอยู่ในดวงจิตของลูกแล้ว ลูกนั้นก็ได้ทำความเพียรอย่างที่สุดอย่างสุดพละกำลังความรู้ความสามารถของลูกแล้ว และลูกนั้น ก็มีจิตจดจ่อตั้งมั่นตั้งใจ ที่จะดำเนิน ในเส้นทางที่ตนนั้นเลือกเอาไว้ เพื่อให้ไปถึงจุดมุ่งหมาย ลูกมีการตั้งใจ อย่างเต็มที่แล้ว ลูกนั้น ได้ พิจารณารอบคอบเห็นดีแล้วว่า ค่อยๆพัฒนาค่อยๆขยับ เข้าไปสู่จุดมุ่งหมายแล้ว น่าจะ ฝึกฝนอีกไม่นานก็จะต้องพัฒนามากยิ่งขึ้นไป ทางที่ดำเนินมานั้นย่อมไม่ผิดเป็นแน่แท้ รู้เหตุรู้ผล ของสิ่งที่ทำสิ่งที่ทำอยู่และสิ่งที่จะเกิดขึ้น จะต้องทำไปในอนาคตข้างหน้าคือ รู้หนทางที่จะดำเนินไปอยู่ เมื่อลูกได้รู้ ได้เข้าใจแล้วถึงอิทธิบาทสี่ นี้ได้อย่างกระจ่างแจ้งแล้ว และมีอยู่ในตนเกิดขึ้นในตนแล้ว ลูกก็จงพิจารณาถึง ความเพียรใหญ่อีกสี่ข้อคือ การที่ลูกนั้น พยายามฝึกฝน เพื่อที่จะไม่ทำ บาปอกุศลธรรม ที่ลูกนั้นยังไม่ทำ คือจะไม่ทำให้ก่อเกิดขึ้น คือสิ่งใดที่ไม่ดี ที่เรายังไม่เคยได้ผิดพลาดได้ทำไป กรรมไม่ดีทั้งหลายเหล่านั้น เรามีความเพียรพยายามฝึกฝน ที่จะระงับไว้ ไม่ให้ทำบาปไม่ให้ทำในสิ่งที่ไม่ดีให้ก่อเกิดขึ้น บาปกรรมใดสิ่งไม่ดีใด เรานี้ไม่ควรให้มัน ก่อเกิดขึ้นอีกแล้ว ควร ฝึกฝนประพฤติปฏิบัติตนให้มีความเพียร ในการระงับบาปอกุศลธรรมทั้งหลายเหล่านั้นอย่าให้มันเกิดขึ้นมีอยู่ในเรา และลูกนั้น จะต้อง ประพฤติปฏิบัติเช่นนี้อย่างนี้ ในธรรมประการที่ห้า ในข้อที่หนึ่งของความเพียรใหญ่ ต่อไป ธรรมในประการที่เจ็ด ธรรมในประการที่หก ลูกนั้นจะต้อง ฝึกฝนตน ขัดเกลาเจรไนตนอบรมตนนั้น ให้สามารถ ที่จะระงับ บาปอกุศลธรรมคือความชั่ว สิ่งไม่ดีทั้งหลายที่ตนนั้นเคยทำผิดทำพลาดไปแล้ว คือการที่ถ้าหากว่า บาปใดสิ่งใดที่ไม่ดีที่เรานี้เคยผิดเคยพลาดทำแล้ว ก็พยายาม ฝึกฝนตน ระงับอย่าให้มันทำอีก อย่าให้มันเกิดขึ้นอีก คือให้มันจบแค่ที่เราเคยทำไปแล้ว เท่านั้นก็พอ ให้มันเป็นกรรมเก่า ที่ได้ทำไปแล้ว อย่าให้มันก่อให้เกิดกรรมใหม่ ผิดอีกในรูปแบบเดิมๆทำให้บาปนั้นเกิดแล้วเกิดอีกอยู่ร่ำไปเช่นนี้ อย่าให้เป็นเช่นนี้อย่างนี้ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ทำในประการที่หกข้อที่สองของความเพียรใหญ่นั้น จึงเป็นการเพียรพยายามที่จะระงับ ไม่ให้ บาปอกุศลธรรมที่ตนเคยทำแล้วนั้นเกิดขึ้นเพิ่มมาอีก เช่นนี้เป็นต้นลูกเอ๋ย ต่อไป ทำในประการที่เจ็ด ลูกนั้นควรที่จะฝึกฝนทำความเพียร เพื่อให้ตนนั้น ทำ กุศลธรรมคือความดีงามที่ตนนั้น ยังไม่ได้ทำให้เกิดขึ้น จงเพียรพยายามฝึกฝน ทำให้มีให้เกิดขึ้น พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย คือการที่ลูกจะต้องฝึกทำความดี ด้วยการเพียรพยายาม ทำความดีหลายอย่าง ที่ลูกยังไม่เคยได้ทำจงทำให้มันเกิดขึ้น มีอยู่ในตนลูก ในธรรมประการที่เจ็ด ข้อที่สามของความเพียรใหญ่ คือเช่นนี้อย่างนี้ ต่อไป ทำในประการที่แปด ลูกควรที่จะ เพียรฝึกฝนตน ให้ลูกนั้นสามารถ ที่จะรักษากุศลธรรมคือความดีงามที่เกิดขึ้นแล้ว ให้มีอยู่ให้ตั้งมั่นอยู่ในตน และพัฒนาให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเช่นนี้ลูก ทำในประการที่แปด แต่เป็นข้อที่สี่ของความเพียรใหญ่ พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย คือการระงับ ความชั่ว หรือบาปอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นไม่ให้เกิดขึ้น คือการเพียรฝึกฝนปฏิบัติ เพื่อที่จะละบาปอกุศลธรรมที่เคยทำแล้ว ไม่ให้เกิดขึ้นอีก ให้จบแต่เพียงเท่านั้น ไม่ใช่ว่า คิดว่าเราเคยทำเช่นนี้แล้วก็ปล่อยให้ผิดซ้ำๆอยู่ร่ำไปเช่นนั้นลูก และควรที่จะทำความดีที่ยังไม่เคยทำ จงทำให้มันก่อเกิดขึ้นมีอยู่ในเรา ควรเพียรรักษากุศลธรรมคือความดี ที่มีแล้วที่เกิดขึ้นแล้วให้ตั้งมั่นคงอยู่และให้เจริญยิ่งขึ้นไป เช่นนี้คือความเพียร ใหญ่อีกสี่ประการ พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย เมื่อลูกได้ฝึกฝนประพฤติปฏิบัติ อยู่ในกรอบแห่งธรรมทั้งแปดประการนี้ ซึ่งแยกเป็น สองหัวข้อย่อย ได้แก่อิทธิบาทสี่และความเพียรใหญ่อีกสี่ ลูกก็จะสามารถ ที่จะมีสิ่งที่เป็นเหตุเป็นปัจจัย ค้ำหนุนการบรรลุธรรมของลูกได้ เช่นนี้แหละพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ลูกพอจะเข้าใจบ้างแล้ว หรืออย่างเรา จงกล่าวธรรมนั้นมาเถิดลูกเอ๋ย
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระพุทธองค์พระพุทธเจ้าค่ะ ลูกเมื่อได้ฟังธรรมนี้แล้วก็พอจะเข้าใจว่าการที่เราจะมีเหตุปัจจัยค้ำหนุนการบรรลุธรรมของเราให้ก่อเกิดขึ้น เราจะต้องเป็นบุคคลผู้ที่ฝึกฝนตนจนมีอิทธิบาทสี่อยู่ในตนเกิดขึ้นในตนเช่น มีความพอใจ ที่จะบรรลุธรรมหรือถึงซึ่งพระนิพพานมีความเพียรพยายามฝึกฝนตนให้พัฒนาขึ้นเจริญขึ้นเป็นไปในทางที่ดีขึ้นและมีจิตจดจ่อตั้งมั่นในสิ่งที่จะทำคือมีความตั้งใจมั่นเป็นต้น และจะต้องมีปัญญาตรวจดูในสิ่งที่เราทำอยู่และกำลังจะทำต่อไปรู้เหตุรู้ผล ว่าเรานี้ดำเนินมาสู่ทางที่ถูกแล้ว และควรที่จะมีความเพียรใหญ่อีกสี่ประการคือ จะต้องทำ เพียรพยายามฝึกฝนระงับบาปอกุศลธรรมที่ยังไม่เคยทำเช่นถ้าเราไม่เคยทำบาปแบบนี้เราก็ต้องฝึกฝนไม่ทำให้บาปหรือกรรมไม่ดีนี้ก่อเกิดขึ้น หรือว่าเราจะต้องฝึก ระงับ บาปที่เราเคยทำแล้วเช่นเรื่องที่เราเคยผิดพลาดและเคยทำมันมา เราก็อย่าเลยเถิดอย่าปล่อยให้มันเกิดขึ้นเรื่อยๆอีก เราควรระงับไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก แล้วก็ควรเพียรพยายามฝึกฝน ทำในสิ่งที่ดีที่เรายังไม่เคยทำให้เกิดขึ้นเจริญขึ้นมีอยู่ในตนให้มากขึ้นเรื่อยๆ ความดีใดที่เราเคยได้ทำแล้ว เราก็ควรที่จะเพียรฝึกฝนพยายามฝึกฝนตนเพื่อที่จะรักษาความดีเหล่านั้นเอาไว้ให้ตั้งมั่น และพัฒนาให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นในตัวของเรา เช่นนี้พระพุทธเจ้าค่ะ ลูกเมื่อได้ฟังธรรมของพระพุทธองค์ก็พอจะเข้าใจบ้างแล้วล่ะเจ้าค่ะ
ดีแล้วละพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ฉะนั้นวันนี้ก็ให้ลูกเข้าใจอย่างนี้ว่า อิทธิบาทสี่และความเพียรใหญ่อีกสี่ นั่นก็จะเป็นสิ่งที่ จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยค้ำหนุนบุคคลทั้งหลายให้บรรลุธรรมได้ ลูกจงนำธรรมนี้ไปพิจารณาว่า มีอยู่ในตนแล้วหรือยัง ถ้ายังก็ทำให้มีให้เกิดขึ้น ถ้ามีแล้วก็ทำให้เจริญขึ้นแข็งแกร่งขึ้น และทำจนกว่า จะเป็นวิสัย แห่งตัวของลูกนั่นเองคือทำเป็นปกติทำเป็นประจำอยู่แล้ว และความสำเร็จ การบรรลุธรรมย่อมจะก่อเกิดขึ้นแก่ลูกเป็นแน่แท้ ความพ้นทุกข์ย่อมจะเป็นของลูกเป็นแน่แท้ นิพพานนั้นย่อมไม่ไป นิพพานนั้นย่อมไม่หลุดลอยจากลูกไป ลูกย่อมได้ถึงซึ่งนิพพาน เป็นที่ไปเป็นแน่นอนล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระพุทธองค์นะเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อน เอาไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ